วันนี้เดี๋ยวพามาชมอีก สอง คันครับ คลิปก่อนเคยพูดไปแล้วว่ารุ่น Pro มีอุปกรณ์ตกแต่งที่เป็นรุ่นไหนบ้าง แล้วก็ติไปซะเยอะเลย เดี๋ยววันนี้จะพามาดูอีกหนึ่งรุ่นที่มองว่าคุ้มที่สุดในเกียร์ธรรมดา และเกียร์ธรรมดาในรุ่นนี้ราคาดีด้วย ออปชั่นครบด้วย เดี๋ยววันนี้มาเจาะรายละเอียดให้ครับ
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck.
สำหรับรุ่น Pro คลิปที่แล้วครับ โอ้โห เสียงคอมเมนต์บอกกันชัดเจนเลยว่า เฮ้ย จะมาขายจริงไหมเนี่ยทำไมมันติเยอะเหลือเกิน เราอยากให้เห็นรูปแบบความเป็นจริงครับ เพราะผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นหนึ่งในผู้บริโภคต้องเรียกว่าอย่างนี้ เพราะถ้าวันหนึ่งผมตัดสินใจซื้อหนึ่งรุ่นที่ผมจะตัดสินใจซื้อก็คือรุ่น Pro แล้วก็รุ่น Prime แล้ววันนี้ผมมาเจาะรายละเอียดให้คลิปที่แล้วพูดติไปซะเยอะแล้วนะครับ วันนี้มาเจาะรายละเอียดให้ในรุ่น Prime บ้าง ในรุ่น Prime เนี่ยเคยพูดไปแล้วในรุ่นเกียร์ออโต้ครับ แล้ววันนี้จะมาพูดในรุ่นเกียร์ธรรมดา แล้วรุ่นเกียร์ธรรมดาเนี่ยมีความคุ้มค่ายังไง ในรุ่นเกียร์ออโต้ผมอย่างที่พูดไปมันออปชั่นเดียวกันแหละ แต่อยากให้เห็นคันจริงว่าคันจริงเนี่ยมันมีลักษณะมีรูปแบบที่มีความคุ้มค่าในประเภทไหนบ้าง ด้านหน้ามีการออกแบบแบบเดียวกันทั้งหมดนะครับ มีการติดตั้งตัวกระจังหน้าที่เป็นสีดำเงา พร้อมกับเซาะร่องให้พร้อมติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งที่เป็นตัวโลโก้มิตซูบิชิที่เป็นโครเมียมหรือสีดำก็สามารถติดตั้งได้จากตรงนี้นะครับ และที่ต่างจากรุ่น Pro นะครับคือตัวอุปกรณ์ตกแต่งที่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ที่เป็น สาม เลน triple lane ตัวเนี้ยจะมีแค่ในรุ่น Prime ขึ้นไปเท่านั้น ตัวไฟตัดหมอก แอล อี ดี มีตั้งแต่รุ่น Pro ขึ้นไปนะครับ แต่สิ่งที่ต่างอีกอันนึงคือตัวไฟ Daytime Daytime Running Light ชุดนี้ครับ ตัวส่องสว่างตัวเนี้ยจะสวยมาก ล้อแม็กเนี่ยที่เขาต่างกันคือตัว Pro เนี่ยจะมีขอบ สิบหก นิ้ว ตัว Prime เนี่ยจะมี สิบเจ็ด นิ้ว แต่หน้ายางเท่ากันนะ สองหกห้า เท่ากัน แก้มยางจะต่างกัน เพราะว่าขอบล้อแม็กเนี่ยจะต่างกัน ตัวล้อแม็กครับ ถ้าให้มองดีๆ ถ้าเป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้วในรุ่น Pro มันเหมาะในรุ่นไหน เหมาะแบบไหน เหมาะกับบางคนอยากใช้กำลังเขาเยอะๆ กำลังตัวเครื่องยนต์ที่มันดีอยู่แล้ว ภาระกำลังที่มันมากพออยู่แล้วเนี่ย อยากใช้แรงตะกุยจากตัวยางที่เปลี่ยน แล้วก็ทำล้อแม็กให้เป็นสีดำเงา แล้วก็ใส่ยาง เอ ที หรือยาง อาร์ ที ของตัวโตโยก็สามารถติดตั้งได้ อันนี้เป็นแนวทางได้ เดี๋ยวจะทำกราฟิกให้ดูเปรียบเทียบว่าเฮ้ยถ้าแต่งเข้าไปแล้วเนี่ยซุ้มล้อมันจะเต็มขนาดไหนก็ลองไปจินตนาการแล้วก็ลองดูภาพประกอบให้ดูนะกัน มาต่อที่ด้านข้างของตัวรุ่น Prime ครับ รุ่น Prime เนี่ยมีอุปกรณ์ตกแต่งที่เหมือนกับรุ่น Prime เกียร์ออโต้ผมจะไม่เจาะรายละเอียดนะ มีตัวอุปกรณ์ตกแต่งที่เป็นตัวด้านข้าง ตัวอุปกรณ์ตกแต่งที่เป็นตัวบันไดข้างแบบแบตแบตหน่อย ทนต่อการใช้งานเวลาเหยียบเนี่ยการใช้งานมันจะไม่ค่อยเป็นรอย อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ตกแต่ง standard ที่มาจากโรงงาน และอีกอันนึงที่ต่างจากรุ่น Pro คือตัว keyless ครับคือตัวปุ่ม start ที่เป็นตัว keyless เวลาใช้งานก็จะง่ายกว่า เพราะรุ่นนี้มีรุ่นปุ่ม start ด้วยนะครับแล้วก็ตัวด้านข้างยังคงเหมือนเดิมเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้ว แต่ด้านหลังสิ่งที่ต่างก็จะมีอีกหนึ่งจุดครับที่ผมเคยพูดไปในคลิปที่แล้ว คือตัวไฟท้ายที่เป็นตัว T-Trap ที่เป็นตัวรูปตัว T รูปแบบตัว T หันเข้าแบบนี้นะครับถามว่าถ้าให้ส่วนตัวอย่างที่ผมพูดไปนะครับว่ามันมีความต่าง แต่สิ่งที่ต่างนั้นก็ต้องทอนไปด้วยราคา พอมันเพิ่มเข้ามาราคาก็จะเพิ่มขึ้นตามลำดับขั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งที่ผมมองว่ามันควรจะต้องเพิ่มเติมเข้าไปคือพวกอุปกรณ์ตกแต่งอย่าง roll bar เนี่ยควรจะต้องเป็นอุปกรณ์ standard ที่มันจะต้องติดมาจากโรงงาน หรือเป็นอุปกรณ์ standard ที่ติดตั้งออกจากโชว์รูมไปเลย มันก็จะสวยงาม น่าจะตอบโจทย์ในรูปแบบไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนด้วยเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวผมมาเจาะรายละเอียดภายในนิดหน่อยแล้วกันว่า ภายในมีอุปกรณ์ตกแต่งอะไรที่ต่างจากรุ่น Pro บ้าง รุ่น Prime ที่เปรียบเทียบจากตัวรุ่น Prime ไปรุ่น Ultra รุ่นท็อปเนี่ยไม่พูดแล้วนะ วันนี้จะมาพูดจากรุ่น Pro ว่าเพิ่มอะไรบ้างจากราคา เจ็ดหมื่น กว่าบาทนี้ รุ่น Prime ครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมมองว่าโคตรคุ้มเพราะอะไร เพราะมันเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่ตัวเราเองเนี่ยรู้สึกว่าเออไม่ได้ใช้งานจริงๆมาต่อที่ภายในครับ ภายในมีอุปกรณ์ตกแต่งที่ผมเคยพูดไปแล้วในรุ่น Prime มันเหมือนกันแหละ แต่ต่างกันที่หัวเกียร์อย่างเดียว เพราะรุ่นนั้นคือเกียร์ออโต้แต่รุ่นนี้คือรุ่นเกียร์ธรรมดาที่มันมีอุปกรณ์ตกแต่งที่เหมือนกับรุ่นเกียร์ออโต้อ่ะงงในงง ตัวผมเองก็บอกว่ามันดี เพราะว่าอุปกรณ์ตกแต่งที่มันให้มาเหมือนกันต่างกันแค่เกียร์มันดีตรงที่ว่า มันก็เลือกง่ายไง คนที่ใช้เกียร์ธรรมดาก็ได้ออปชันเหมือนเกียร์ออโต้ คนที่ใช้เกียร์ออโต้ก็ได้ออปชันเหมือนเกียร์ธรรมดา เมื่อก่อนนี้ยังมีอุปกรณ์ตกแต่งบางรายการที่ต่างกันคือ cruise control เกียร์ออโต้จะมีเกียร์ธรรมดาจะไม่มี แล้ววันนี้มาเจาะรายละเอียดให้ภายในครับ เหมือนเดิมทุกอย่างทุกประการไม่ได้มีอะไรปรับเปลี่ยน แล้วก็ยังคงมีไลฟ์สไตล์ที่เช่นเดียวกัน แต่หัวเกียร์ไม่เหมือนกับรุ่น Pro ครับ หัวเกียร์ต่างกับรุ่น Pro ตรงที่ว่ารุ่น Pro เนี่ยจะเหมือนในรุ่น Single Cab ที่เป็นรุ่นตอนเดียวเกียร์ธรรมดาก็ใช้ตัวก้านหิ้วขึ้นมาเวลาถอยเหยียบคลัตช์ทั่วไป แต่หัวเกียร์เนี่ยรู้สึกว่าสวยขึ้นนะ เออสวยกว่ารุ่น Pro เยอะนะครับ เพราะว่ามันมีการตกแต่งที่มีการใส่ layer ความเงาของตัวหัวเกียร์ มีการตกแต่งตัวหัวสีหัวเกียร์ที่เป็นเงินเงิน อย่างเมื่อก่อนเนี่ยหัวเกียร์ที่เป็นเกียร์ธรรมดาแบบเดิมๆของเรา ก็ยังคงเป็นแบบเดิมๆรุ่นเริ่มเหมือนเดิม รุ่นท็อป ก็ยังคงเหมือนเดิม แต่พอรุ่นใหม่ปุ๊บเออรุ่นเริ่มตัว ตัวเริ่มก็เหมือนตัวเริ่ม แต่ตัวท็อปก็เหมือนตัวท็อปบ้างเอออันเนี้ยพอเข้าใจได้ หัวเกียร์แบบนี้ใช้ตั้งแต่รุ่น Prime ขึ้นไปนะครับ ใช้ตั้งแต่รุ่น Prime จนถึงรุ่นท็อปเลยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์อย่างอื่นยังคงเหมือนเดิม หน้าจอขนาด สิบ นิ้ว มีพร้อมกับกล้องมองภาพด้านหลังที่เปิดเส้นกะระยะไปแล้วอ่ะสอนไปเลยแล้วกันครับ เทคนิคหนึ่งเทคนิคสำหรับใครที่ยังไม่รู้ เดี๋ยวผมเปิดเส้นกะระยะไว้นะอ่ะพอเสร็จแล้วถ้าต้องการตั้งค่ากดที่เมนูตั้งค่ากดที่ระบบ พอกดที่ระบบเสร็จปุ๊บกดกล้องเส้นนำทางกดปิดนะครับอ่ะลองดูผมกดปิดไว้แล้วนะ ปึ๊บ เส้นหาย อ่ะเดี๋ยวกลับมากดเปิด ปึ๊บ เส้นมาอันนี้คือหนึ่งวิธีและอีกหนึ่งวิธีสำหรับใครที่ใช้อยู่นะครับแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันปิดจอยังไงว่าเวลาขับรถตอนกลางคืนนี่มาดูนี่สำหรับรุ่นนี้นะครับก็แค่กดตัวทัชสกรีนตัวนี้ปึ๊บมันจะปิดจอแบบนี้ไปแล้วพอเวลาจะกลับมาก็แค่กดปุ่มพวกเนี้ย แค่นี้มันจะกลับมาของมันเองนะครับแล้วก็วิธีการใช้งานก็จะประมาณนี้รูปแบบภายในบ้างดีกว่าสอนเทคนิคไปแล้วรูปแบบภายในยังคงเหมือนเดิมครับมีการติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งที่เหมือนกับรุ่น Prime ในรุ่นเกียร์ออโต้ไม่เหมือนรุ่น Pro แล้วนะรุ่น Pro เนี่ยคือการยกคอนโซลเดียวกับตัวในรุ่น single cab ในรุ่นตอนเดียวเนี่ยย้ายเข้ามาใส่ภายในไม่มีอุปกรณ์ตกแต่ง interior ที่มีการตัดเส้นของตัวสีเงินเงินแบบนี้อุปกรณ์ตกแต่งที่เป็นสีเงินที่ตัว Air Auto ในรุ่น Prime มีแล้วปุ่ม Start มีแต่ยังคงมีเหมือนกันก็คือตัว ยู เอส บี ที่เป็น Type C แล้วก็ Type ยู เอส บี A ปกติทั่วไปนะครับสิ่งที่ต่างอีกอันนึงที่มองว่ามันเป็นสิ่งเติมเต็มของรถคันนี้คือตัวช่องเก็บชุดนี้เราคงต้องพูดว่าเมื่อก่อนนี้หลายแบรนด์เขาทำแล้วแต่ณวันนี้มิตซูบิชิกลับมาทำเพราะมันเป็นอุปกรณ์ตกแต่งที่อุปกรณ์ที่มันสามารถใช้งานได้จริงอ่ะเพราะถามว่าบางคนไม่อยากเก็บของไว้ช่องนี้ แต่อยากเก็บของไว้ช่องนี้บ้างเวลาหยิบก็จะง่ายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะสะดวกต่อการใช้งานแต่ก็ลำบากเวลาใช้ ในบางครั้งเพราะบางทีเราจะเก็บของสัมภาระเยอะแยะไปหมดสัมภาระบางรายการอะไรเงี้ยที่อยากซ่อนจริงๆไอตัวพวกเก๊ะสัมภาระภายในด้านล่างตรงเนี้ยมันจะซ่อนได้ดีกว่าเพราะอะไรเพราะมันมองไม่เห็นในระยะสายตาแค่นั้นเลยอุปกรณ์ตกแต่งด้านข้างยังคงมีเหมือนเดิมในรุ่น Prime แบบเดียวกับรุ่น Prime ในรุ่นเกียร์ออโต้ครับอุปกรณ์ตกแต่งที่มีวัสดุตกแต่งภายในเป็นสีหนังบวกกับ piano black ที่อยู่ด้านข้างอันนี้มีเพิ่มมาให้นะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยที่มีการหุ้มหนังเข้ามาก็สวยงามระดับหนึ่งดูเท่ดูสปอร์ตดีเรือนไมล์ที่มีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะถามว่า เจ็ดหมื่น เนี่ยผมก็มองว่าเรือนไมล์หลัก สองหมื่น เนี่ยก็คุ้มแล้วนะเพราะถามว่าได้ภายในได้คอนโซลได้อุปกรณ์ตกแต่งหลายอย่างแนะนำว่ารุ่น Prime เดี๋ยวผมไปสรุปให้ท้ายคลิปครับว่าคลิปนี้ต้องการพูดถึงอะไรและความคุ้มค่าสำหรับใครที่ต้องการเล่นเกียร์ธรรมดาเนี่ย คุ้มค่าอยู่ที่ไหนและรุ่นไหนเหมาะสมที่สุดเดี๋ยวไปสรุปให้ครับ สองรุ่นนี้ที่พามาดูนะครับคันนี้เอามาทำอะไรไม่พูดถึงเอามาจอดเท่ๆเฉยๆเพราะเราพูดไปแล้วในรุ่นโปรในคลิปที่แล้วในรุ่นสีขาวแต่อยากให้เห็นไลฟ์สไตล์ที่เป็นสีเทาดำบ้างว่าถ้าสีเทาดำที่เป็นล้อสิบหกนิ้วสวยไหมแต่พอมาเห็นคันจริงถ้าทำล้อเป็นสีดำเงานะแล้วใส่ยางที่เป็นดอกหนาๆหน่อยดอกล่องๆลึกๆหน่อยใช้ตะกุยเนี่ยผมว่าเหมาะเลยสำหรับใครที่มองเล็งอยู่อันนี้น่าจะเหมาะอยู่นะครับสำหรับในรุ่นนี้นะครับในรุ่น Prime เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าออปชั่นเนี่ยเขาให้มาค่อนข้างครบช่องว่างราคาอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น ต้นๆ โดยประมาณ ราคาที่จ่ายเพิ่มไปกับอุปกรณ์ที่ได้มา ส่วนตัวผมมองว่าครบ เพราะอะไรปุ่มสตาร์ทที่ได้มาไฟ daylight ไฟโปรเจคเตอร์ได้ตัวล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้ว ได้ตัวคอนโซลที่เป็นแบบเดียวกับ สี่ ประตู ในรุ่น Ultra มีตัวกล้องมองภาพด้านหลังที่ให้มาเพิ่ม มีตัวเรือนไมล์ แอล ซี ดี ที่เป็นตัว ที เอฟ ที ไม่เหมือนกับอนาล็อกที่เป็นสีส้มเหมือนในรุ่น Pro แล้วนะครับ แล้วก็ได้เบาะหนังที่เพิ่มเข้ามารวมไปถึงอุปกรณ์ตกแต่ง interior ภายในที่เป็น piano black เป็นอุปกรณ์ตกแต่ง standard ที่ได้มาจากโรงงาน เพราะเราจ่ายเพิ่มไป อุปกรณ์เหล่านี้ส่วนตัวผมมองว่าซื้อทั้งทีไปท็อปเลย ก็ต้องแก้ในคลิปหน่อยนะครับ เพราะว่าในรุ่น Pro คลิปที่แล้วที่ผมพูดไป ผมอยากให้เห็นความเรียลลิตี้ความเป็นจริง เพราะบางคลิปที่ผมพูดเนี่ยผมก็อวยมันก็มีเยอะเพราะถามว่าถ้ามันดีเราก็อวยไปแค่นั้นเอง แต่ถ้ามันไม่ดีเราก็ว่าเขาหน่อยนิดหน่อยสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่การตัดสินใจของแต่ละคนครับ ตัวผมเองอยากขายลูกค้าไม่อยากซื้อก็เท่านั้น แต่สุดท้ายแล้วถ้าผมนำเสนอสินค้าที่ตรงกับความต้องการลูกค้ามากที่สุดนำเสนอสินค้าให้มันตรงกับความเป็นจริงมากที่สุด ตัวลูกค้าจะเชื่อมั่นในตัวผมเอง ทุกๆคลิปผมทำแบบนี้เป็นประจำครับ และสองคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในรุ่น All New Triton ครับ ที่เปิดตัวมา แปด รุ่นในกรุ๊ป A กรุ๊ปแรกนี้ อย่าลืมนะครับ ตัวผมเองรีวิวเองขายเองด้วย สามารถติดต่อผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ทุกๆช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว ไลน์ แอดก็ดี Fanpage ก็ดี หรือสามารถโทรหาผมโดยตรงได้เลย ใครที่ยังไม่พร้อมซื้อตอนนี้เฮ้ยช่วงสิ้นปีอยากจะซื้อสามารถแอดไลน์หรือเข้ามากดไลค์เพจกันไว้ได้ก่อนนะครับ เพราะว่าอยากจะให้เห็นความคืบหน้าการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างแคมเปญมีการปรับเปลี่ยนทุก ๆ เดือน แต่ถ้าพร้อมเลยเอ้ยอยากจองขอลองก่อนได้ไหม สามารถโทรหาผมโดยตรงได้เลย ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า หก หก ห้า ห้า หก คลิปนี้ประมาณนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ